สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเข้าไปดูคณะของเรา มีชื่อว่าวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์นั่นเองนะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคณะน้องใหม่นะคะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลย อ่าแล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับการที่เราพาทัวร์เข้ามาจากหน้ามอถึงในคณะนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาเล่าว่าทำไมเราถึงได้เข้ามาเรียนที่คณะนี้นะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยตอนม หกเนี่ยมันก็จะมี Open House อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะที่แบบพวกเด็กมปลายอะไรเงี้ยจะไป Open House ตามวิทยาลัยต่างๆ แล้วคณะเนี้ยก็คือรู้มาจากเพื่อนว่าเออมันมีคณะนี้เปิดนะ ก็เลยได้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะคะ ว่าคณะเนี้ยเป็นยังไง แล้วที่ชอบคณะเนี้ยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนทฤษฎี น้อย แล้วก็ชอบปฏิบัติเนี่ยคืออยากลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยเยอะ แล้วคณะเนี้ยคอนเซปต์หรือว่าการที่แบบว่าเขา present ตัวเองเนี่ยคือมันดีมาก คือการให้เราเรียนเนี่ยทฤษฎีนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ได้มา Open House ที่คณะนี้นะคะ มาได้ทำกิจกรรมตอน Open House ด้วย แล้วก็ได้เข้ามาเนี่ยในรอบแรกก็คือรอบ port เลยนะคะ ยื่น port มาแล้วก็รอบแรกเนี่ยก็เข้ามาทำกิจกรรมในรอบ port นะคะ อาจารย์ก็จะมีกิจกรรมให้เราทำเสร็จแล้วพอประกาศชื่อคณะเนี่ยก็ได้ติดเข้ามาเรียนที่คณะนี้นะคะ มากับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ มาจากโรงเรียนเดียวกันเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้นะคะ ว่ามากับใครอ่าแล้วก็ได้เข้ามาทำความรู้จักกับเพื่อนนะคะ รุ่นพี่แล้วก็อาจารย์ทุกคนเนี่ยน่ารักมากนะคะ แล้วก็การเรียนของเราเนี่ยตอนปีหนึ่งเนี่ยได้ลงพื้นที่นะคะ ได้ไปเชียงรายแล้วก็ได้ไปตามวิทยาเขตต่างๆนะคะ ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับการทำกาแฟหรือว่าแบบการจับปลาปลูกข้าวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จะตามคอนเซปต์ที่อาจารย์เนี่ยได้วางไว้ว่า ปีหนึ่งเนี่ยต้องเรียนอะไรบ้าง ปีสองเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในช่วงปีสองเนี่ยจะทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็จะมีงานเดี่ยวเข้ามาด้วยนะคะ การเรียนเนี่ยสนุกมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพบรรยากาศการเรียนกันค่ะ ว่าลงพื้นที่เนี่ยเป็นยังไง ไป
Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
อ่ะละค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ก็คือภาพบรรยากาศที่เราได้ไปลงพื้นที่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการสอบนะคะ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็มีอาจารย์ที่น่ารักของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากจะฝากไว้ว่าน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าคณะอะไร หรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองเอาคณะของพี่เนี่ยไปเป็นตัวเลือกในหลาย ๆ ตัวเลือกของน้องนะคะ ลองเข้ามาศึกษาดูหรือว่าใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาพี่ได้หรือว่าจะเข้าไปตามลิงก์เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าคณะเนี่ยใช้ลิงก์อะไร ก็ลองเข้าไปดูกันได้เนาะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็ถ้าเรียนอะไรชอบอะไรก็ไปตามที่ตัวเองหวังไว้นะคะ ขอให้ถูกใจกับคณะที่เลือกที่ตัวเองอยากเข้าที่ตั้งใจไว้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้เข้าคณะที่อยากเรียนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.